ส่วนเส้นทางสายหลักนะคะที่จะเดินทางไปเหนือแล้วก็อีสานค่ะก็มีรถค่อนข้างที่จะหนาแน่นเกือบทุกจุดค่ะ บรรยากาศการเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่บริเวณถนนมิตรภาพมุ่งหน้าเข้าตัวจังหวัดนครราชสีมาปริมาณรถมากตลอดสายเคลื่อนตัวช้าจนทำให้มีปริมาณรถยนต์ที่สะสมเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะบริเวณที่เป็นทางร่วมทางแยกไปจังหวัดต่างๆในภาคอีสานค่ะโดยเฉพาะบริเวณถนนมิตรภาพหน้าตลาดนัดเซฟวันมีลักษณะเป็นคอขวดจึงทำให้ประชาชนที่เดินทางกลับต้องเบี่ยงช่องทางจราจรจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้มีการชะลอตัวอีกทั้งจุดนี้ยังรองรับปริมาณรถจากเส้น สามศูนย์สี่ กบินทร์บุรีจึงส่งผลให้มีปริมาณรถที่จะวิ่งเข้ามาบนถนนมิตรภาพสายบายพาสนครราชสีมาขอนแก่นนั้นมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตำรวจทางหลวงค่ะประสานกับตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาเปิดช่องทางพิเศษบนถนนมิตรภาพบริเวณช่วงทางขึ้นเขาตั้งแต่เขตอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีไปจนถึงบริเวณหน้าฟาร์มโชคชัยอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาและช่องทางพิเศษบริเวณถนนบายพาสเลี่ยงตัวเมืองนครราชสีมาเพื่อระบายปริมาณรถที่สะสมซึ่งคาดว่าสภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพจะหนาแน่นต่อเนื่องไปตลอดทั้งวัน ขณะที่การเดินทางกลับภูมิลำเนาทางภาคเหนือนะคะการจราจรช่วงจังหวัดนครสวรรค์ปริมาณรถหนาแน่นโดยเฉพาะถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่งถนนสายหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิษณุโลกก็มีการจราจรที่เพิ่มมากขึ้นบริเวณแยกบึงบรเพชรและบริเวณก่อนขึ้นเดชาติวงศ์ปริมาณรถหนาแน่นเคลื่อนตัวได้ช้าเนื่องจากรถเบียดกันขึ้นสะพานตำรวจต้องใช้สัญญาณไฟจราจรแบบบังคับด้วยมือเพื่อให้รถฝั่งขาขึ้นและขาล่องเคลื่อนตัวได้สะดวกเพิ่มมากขึ้นค่ะส่วนหมายทางหลวงหมายเลขหนึ่งนครสวรรค์กำแพงเพชรการจราจรหนาแน่นแต่ว่ายังคงเคลื่อนตัวได้ดีเนื่องจากมีรถบางส่วนได้ใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองสายหนึ่งหนึ่งสอง ขออภัยค่ะหนึ่งสองสองเข้าสู่จังหวัดกำแพงเพชรแทน